นี่คือหมูสับนะ อันนี้คือหนำเลียบ เดี๋ยวจะใส่ สับรวมไปเลย โอเค ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำถั่วแขกผัดหนำเลียบของเรานะคะ ก็มีถั่วแขกเนาะ หั่นเป็นท่อนๆ หมูสับกับหนำเลียบเราเอามาสับรวมกันนะ อันนี้กุ้งเสียบ นะคะ เอาไว้โรยหน้า เครื่องปรุงมีพริกไทยป่นแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช้เครื่องปรุงเค็มอย่างอื่นเพราะหนำเลียบอะไรมันเค็มอยู่แล้วเนาะ ไปทำกันเลยค่ะ นี่คือถั่วฝักยาวเนาะ เอ้ยถั่วแขก ทอดน้ำมันท่วม ว้า มันก็ใส่ หมูสับกับหนำเลียบลงไป โอเคหมูหมูร่วนดีนะ เราถนัดทำแบบเนี้ยถ้าตักอันนี้ อันเดียวมันไม่ถนัด ใส่พริกไทย น้ำตาลทราย แล้วเราใส่ถั่วแขก อ๋อเมื่อกี้ลืมคั่วกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนะ เอ้ยกุ้งเสียบ